Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
สวัสดีครับผมอาจารย์ Prachayasrisiri วันนี้จะพูดเรื่องทักษาจร การจะตรวจดูความเป็นไปของชีวิตในแต่ละปีนั้น ทักษาจะชี้แนวทางให้เราได้ด้วยการเคลื่อนไหวตัวไปปีละหนึ่งภูมิ คือปีแรกจะอยู่ที่ภูมิดาววันเกิดของเรา พออายุครบปีย่างเข้าปีที่สองก็จะเคลื่อนมาที่ภูมิถัดไป สมมติตัวอย่างเจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนเกิดวันศุกร์และมีอายุถึงปัจจุบันย่าง เข้า สี่สิบสาม ปี ทักษาจรนั้น จะตกภูมิอะไร อายุย่าง สี่สิบสาม ปีนั้น นับโดยวิธีลัดคือนำสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด นับจากภูมิวันเกิดคือภูมิศุกร์ที่วงกลมไว้ไปที่เสาภูมิคือหนึ่งภูมิศุกร์สองภูมิอาทิตย์สามลงมาที่ภูมิเกตภูมิกลาง ตามกฎ ที่เคยบอกไว้ สี่ขึ้นไปที่ภูมิจันทร์ห้าภูมิอังคารหกภูมิพุธเจ็ดภูมิเสาร์ ที่กากบาทไว้ที่ภูมิเสาร์ ก็จะได้ความว่าปีอายุสี่สิบสามขวบนี้เจ้าชะตามีทักษาจรมาตกภูมิเสาร์คือมีเสาเป็นบริวาร และดาวพฤหัสบดีเป็นอายุ ราหูเป็นเดช ศุกร์เป็นศรี อาทิตย์เป็นมูละจันทร์เป็นอุสาหะอังคารเป็นมนตรีพุธเป็นกาลี อยากรู้ว่าปีอายุสิบสามปีนี้เจ้าชะตามีครรลองชีวิตเป็นอย่างไรก็นำทักษะเดิมมาเทียบ ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมาทันทีว่า ในปีนี้คุณภาพของดาวได้เปลี่ยนหน้าที่กันอย่างไรบ้าง ทักษะเดิมดาวศุกร์นั้นเป็นบริวาร อายุเป็น อาทิตย์เป็นอายุจันทร์เป็นเดชอังคารเป็นศรีพุธเป็นมูละเสาร์เป็นอุสาหะพฤหัสเป็นมนตรีและราหูเป็นกากินี แต่ปีนี้เปลี่ยนไปแล้วคุณลองเทียบดูสิครับว่า หัดอ่านดวงชะตาโดยใช้เพียงทักษะนี้ก่อน ผมจะนำร่องให้ก่อนก็ว่าได้ ปีนี้บริวารจรคือดาวเสาร์ซึ่งแต่เดิมดาวเสาร์นี้ทำหน้าที่เป็นอุตสาหะ แต่อุตสาหะนี้แปลว่ากิจกรรมการงาน หรือความเหนื่อยยาก หรือความขยันหมั่นเพียร เมื่อปีนี้กลับมาเป็นบริวาร ซึ่งก็มีความหมายหนึ่งว่าตัวเองก็บอกได้ว่า ปีนี้เจ้าชะตาเหนื่อยแน่ แต่เหนื่อยแล้วจะได้ดีหรือไม่ดี ดาวอื่นก็จะทำหน้าที่บอกเราต่อไปอีก ถ้าคุณจำความหมายของภพภูมิต่างๆได้แล้ว การอ่านทักษะเดิมกับทักษะจร ก็คือขนมนั่นเอง คือมันง่ายมาก อย่างที่ผมอ่านให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือ ปีนี้ดาวเสาร์เป็นบริวาร เสาเดิมเป็นอุตสาหะ ที่แปลว่าการงานเหนื่อยยาก บริวารคือตัวเอง ก็คือปีนี้เจ้าชะตาต้องเหนื่อยยาก หน่อย เหนื่อยแล้วก็จะดีไหม ดูว่าบริวารเดิมปีนี้เปลี่ยนไปเป็นอะไร บริวารเดิมคือดาวศุกร์ปีนี้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสี บริวารเป็นสีตัวเองก็สบาย ก็สีก็หมายถึงสิ่งดีๆ เช่นเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ นี่แสดงว่าปีนี้เจ้าชะตาสบายแน่ แต่เมื่อตะกี้บอกว่าเจ้าชะตาต้องเหนื่อยยาก แล้วไงตอนนี้บอกว่าสบาย เอ๊ะมันยังไงกัน ชักจะงงแล้ว มือใหม่ก็คงจะงงกันเป็นธรรมดาแหละครับ แต่ความจริงไม่ต้องงงเลย ก็อ่านมันทั้งสองอย่างนี่แหละสิครับ คือปีที่เจ้าชะตาเหนื่อยแน่ เหนื่อยในการทำงานนี่แหละ ตัวดาวเสาร์เองก็เป็นดาวบาปเคราะห์ที่แสดงโทษทุกข์อยู่แล้ว จะไม่เหนื่อยได้อย่างไร แต่บริวารเดิมนั้นกลับมาเป็นสีจรในปีนี้ มันก็ได้คำตอบของผลลัพธ์ที่เราถามกันแล้วว่าเหนื่อยแล้วจะดีไหม คุณลองตอบตัวเองดูซิว่าครับ ว่าจะดีหรือไม่ดี ใช่แล้วครับ ดีแน่ คือเหนื่อยแล้วเจ้าชะตาจะได้เงินได้ทอง หรือได้ชื่อเสียงเกียรติยศนั่นเอง นี่ก็เป็นวิธีอ่านที่ไม่ยากเลย เห็นไหมครับ ในเรื่องอื่นๆก็เช่นกัน ก็ใช้หลักการเดียวกันเนี่ยแหละครับ คือตรวจดาวเดิมกับหน้าที่ใหม่ในทักษาจร ก็จะรู้ว่าในปีนี้มีเหตุการณ์ หรือวิถีชีวิตเป็นอย่างไร แม้การรู้แบบนี้ยังเป็นความรู้คร่าวๆ คือไม่ละเอียดนักก็ยังดี แต่ถ้าอยากรู้ให้ละเอียดกว่านี้ ก็ต้องนำทักษะนี้ขับเข้าไปในดวงชะตาอีกที เหมือนอย่างที่เคยยกตัวอย่างให้ดูแล้ว การขับทักษะเข้าดวงชะตาคือการตรวจดาวในดวงชะตานั่นเอง โดยถือว่าดาวในทักษะนั้นอยู่ในดวงชะตาด้วย และดาวนั้นๆก็ทำหน้าที่ภูมิทักษะด้วย และทำตามภพของดวงชะตาด้วย ก็จะมีอิทธิพลของความหมายทั้งสองอย่างอยู่ในตัวนั่นเอง วิธีอ่านดวงชะตาโดยประยุกต์กับทักษะ เมื่อเรานำทักษะเข้ามาประยุกต์ในการอ่านดวงชะตา เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ทั้งหมดของทักษะ คือทั้งแปดภูมิแปดภพ ในดวงชะตาหรือราศีจักรนี้ก็จะมีเรือนชะตาอยู่สิบสองเรือน ดังที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ในแต่ละเรือนนั้นก็จะมีดาวที่ทำหน้าที่เกษตรครองอยู่ทุกราศี เมื่อดาวนั้นทำหน้าที่ใดในละทักษะก็เท่ากับเรือนชะตา หรือราศีดาวนั้นเป็นเจ้าเรือนที่มีอิทธิพลตามความหมายของทักษะด้วย ดาวเสาร์ปีนี้ทำหน้าที่เป็นบริวารทางทักษะ ดังนั้นในปีนี้ ราศีมังกรซึ่งเป็นเกษตรของดาวเสาร์จึงเป็นบริวาร ดาวใดที่โคจรเข้ามาสถิตในราศีนี้ก็เท่ากับสถิตอยู่ในเรือนบริวารนั่นเอง เช่นเดียวกันกับราศีพฤษภและตุลซึ่งเป็นเรือนเกษตรของดาวศุกร์ ปีนี้ดาวศุกร์ทำหน้าที่เป็นสีจร ราศีทั้งสองก็คือราศีสี ดาวใดมาสถิตราศีนี้ก็เท่ากับสถิตในเรือนสีเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างสองดาวแค่นี้ ก็คุณก็จะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทักษะทำให้ราศีจักรนั้นมีเรือนต่างๆตามคำนิยามของทักษะได้อย่างไร ทีนี้ก็มาดูถึงวิธีการอ่านดาวในแต่ละดวงกัน ผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูอีกครั้ง สมมุติว่าเราจะดูเรื่องการงานของเจ้าชะตาปีนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ต้องดูดาวที่ทำหน้าที่การงานของดวงชะตา ซึ่งในดวงชะตานี้ก็คือราหูนั่นเอง ที่เห็นว่าราหูสถิตอยู่ในราศีกันภพปุตตะของลัคนา และปีนี้เมื่อขับทักษะเข้ามาในดวงชะตาแล้ว ราศีกันซึ่งดาวพุธเป็นเกษตรเจ้าเรือนนี้ ปีนี้ทักษาจรดาวพุธนั้นทำหน้าที่เป็นกากินี ดังนั้นราศีกันจึงเป็นเรือนกาลีไปด้วย จึงอ่านได้เบื้องต้นว่าราหูดาวงานสถิตอยู่ในเรือนกาลีนั่นเอง คุณลองคิดดูเองสิครับว่า ดาวการงานสถิตอยู่ในเรือนกาลีนั้นดีไหม และแน่นอนต้องตอบว่าไม่ดีแน่และมันก็ไม่ดีจริงๆ เพราะอะไร เพราะกากินีมีความหมายถึงความเดือดร้อนเหนื่อยยาก เมื่อดาวงานสถิตอยู่ในความเดือดร้อนเหนื่อยยาก ใครเหนื่อยยากล่ะ เจ้าชะตา เจ้าของดวงนั่นแหละที่ต้องเหนื่อยยากในปีนี้ นี่คือคำตอบอย่างง่ายๆที่เราใช้ทักษาจรเข้ามาประยุกต์กับดวงชะตา ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้ความเดือดร้อนเหนื่อยยากนั้นมาจากงานนี่แหละ เมื่อเดือดร้อนแล้วผลของมันจะเป็นยังไงอีกต่อไป ดีขึ้นหรือแย่ลงไปอีก เราก็ต้องตามดูจังหวะที่สอง อย่างที่ผมเคยบอกไว้หนักหนาว่า จะดูดวงต้องดูสองจังหวะ คุณยังจำได้ไหมใช่ครับเพราะจังหวะที่สองคือคำตอบของ จังหวะที่ จังหวะแรก ตามดูดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีกันเป็นจังหวะสองก็ปรากฏว่าดาวพุธนั้นไปสถิตราศีพิจิกเรือนของ ตรวจดูตามภูมิทักษาจรกำหนดไว้ ปรากฏว่าปีนี้ดาวอังคารทำหน้าที่เป็นมนตรีจร ฉะนั้นดาวราศีพิจิกและราศีเมษ ซึ่งเป็นเรือนของดาวอังคารจึงเป็นเรือนมนตรี แปลว่าคุณทำอะไรจำได้ไหมครับว่า จำไม่ได้ผมจะบอกให้อีกครั้งมนตรีแปลว่าผู้ช่วยผู้ให้การสนับสนุนผู้อุปถัมภ์ เมื่อดาวพุธมาสถิตอยู่ที่นี่ก็จะอ่านได้ว่าดาวพุธอยู่ในเรือนมนตรีคืออยู่ในบ้านของผู้ช่วยเหลือนั่นเอง ราศีพิจิกนี้เป็นภพปัตนิของลัคนาปัตนินั้นแปลว่าการร่วมกันหุ้นส่วนคู่ครอง เมื่อเราจะอ่านทักษาเราก็ต้องเอาความหมายของทักษามาดูก่อนในขั้นแรก เรารู้แล้วว่า ดาวงานราหูอยู่ในเรือนกาลีจึงและจังหวะสองดาวพุธมาอาศัยอยู่ในเรือนของมนตรี ซึ่งความหมาย ว่าผู้ช่วยเหลือ อย่างนี้เราก็จะอ่านกำปั้นทุบดินได้เลยว่า ความเดือดร้อนเหนื่อยยากที่ได้รับนั้น จะได้รับการช่วยเหลือหรือจะมีผู้ให้ความช่วยเหลือ คือช่วยให้ความเดือดร้อนเหนื่อยยากนั้นลดลงหรือหมดไป นี่ก็เป็นเพียงการอ่านจากตัวเรือน ที่บอกถึงคำนิยามทักษาจรในปีนี้ ยังได้ความหมายอย่างนี้แล้ว แต่ถ้าอยากรู้ละเอียดลงไปอีก ก็อ่านที่ตัวดาวกันเลยก็ได้ ราหูเป็นดาวกัมมะหรือดาวการงานที่เราอยากจะดู เรื่องราวของเขาในปีนี้ เราก็ดูได้อีกว่า ปีนี้ราหู ทำหน้าที่ใดในทักษาจร คำตอบก็คือว่า ปีนี้ทักษาจร กำหนดให้ราหูเป็น ทำหน้าที่เป็นเดช ซึ่งก็หมายความว่าตำแหน่งหน้าที่อำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขาม เมื่อราหูสถิตในเรือนกาลี ก็ต้องอ่านอีกว่าเดชอยู่ในเรือนกาลี กาลี ถามตัวเองว่าดีไหม ตอบตัวเองได้อีกว่าไม่ดีแน่ ไม่ว่าอะไรถ้าอยู่ในเรือนกาลีมันก็ไม่ดีทั้งนั้น เมื่อเป็นแบบนี้ก็อ่านได้อีก เจ้าของดวงนี้ถ้าขืนไปใช้อำนาจในการทำงานก็จะเป็นผลอย่างไร คำตอบก็คือเดือดร้อน เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลย อ่านกันได้อย่างง่ายๆ เช่นนี้แหละครับ เพราะนี่คือการอ่านกันอย่างชั้นประถม เป็นเบื้องต้นในการหัดอ่านดวงชะตาเท่านั้น และยังอ่านถึง ขนาดนี้แล้ว ถ้าเราอ่านจากดาวในดวงชะตาอีกล่ะ ก็จะได้รายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน จริงไหมครับ งั้นถ้าเรามาหัดอ่านดาวในดวงชะตา ตามหน้าที่ของทักษาจรกันอีกดีกว่า ทีนี้มาพูดดาวพุธที่เราอ่านกัน เมื่อตะกี้นี้ดูบ้าง เราก็จะรู้ว่า ในปีนี้ทักษาจรกำหนดให้ดาวพุธเป็นกากินี และเรารู้แล้วว่า กากินีนั้นเปรียบเสมือนกับผู้ร้ายเหมือนคนชั่ว เมื่อดาวพุธมาอยู่ในเรือนมนตรี ซึ่งเปรียบเสมือนคนดี คนมีเมตตา เปรียบเป็นสถานที่ก็เหมือนกับเป็นวัด เมื่อผู้ร้ายเข้ามาในวัดจึงจะให้ร้ายยังไงก็ไม่กล้าอาละวาดหนักหนาหรอก เพราะเกรงใจพระ มนตรี เจ้าวาด ความร้ายกาจในตัวก็จำต้องสงบลงบ้าง ถึง ตัวจะเป็นผู้ร้ายก็ตาม ยิ่งถ้าวัดนั้นไม่ใช่วัดร้าง เป็นวัดที่มีผู้คนเช่น พระเณรหรือบาติกาก็ได้อยู่กันมากด้วย ผู้ร้ายมันก็ต้องหาทางหลบเลี่ยงเป็นธรรมดา ก็ดูที่ราศีพิจิกเจ้าชะตาเลยครับ ดาวที่อาศัยอยู่ราศีนี้ตั้งหลายดวง นอกจากดาวพุธ ผู้ร้ายในปีที่แล้วยังมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวเสาร์อีกด้วย ลองมาดูกันซิว่าดาวทั้งสามนี้ ทักษาจรกำหนดให้เป็นอะไรกัน อาทิตย์ถูกกำหนดให้เป็นดาวมูละ ดาวศุกร์ถูกกำหนดให้เป็นสี ดาวเสาร์ถูกกำหนดให้เป็นบริวาร เปรียบเสมือนเปรียบเป็นคนเพื่อให้คุณมองเห็นง่ายๆก็จะเห็นว่าทั้งสาม ดาวนี้ล้วนจะเป็นคนดีกันทั้งนั้น เมื่อคนดีสามคนต้องมาอยู่ร่วมกันกับคนชั่วคนหนึ่ง คนนี้นะอะไรจะเกิดขึ้น ตามกฎเกณฑ์ ของโหราศาสตร์นั้นดาวที่อยู่ร่วมในราศีเดียวกันก็จะส่งอิทธิพล หรือคุณภาพในตัวเองออกไปแทรกดาวที่อยู่ร่วมด้วย ในกรณี นี้ก็เช่นกัน พุธ มีกาลีกากินีอยู่ในตัวก็พยายามจะส่ง ความเป็นกากินีให้ดาวทั้งสามนั้นด้วย แต่ในเวลาเดียวกันดาวทั้งสามก็ส่งอิทธิพล หรือคุณสมบัติของ ตัวให้ดาวพุธเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้คุณมองเห็นและยังว่าความเป็นกากินีของดาวพุธ นั้นเมื่อถูกผสมกับดาวทั้งสามแล้วก็จะเหลือความร้ายกาจอยู่เท่าเดิมหรือไม่ คำตอบก็คือลดน้อยลง มีความเป็นสีเป็นบริวารเป็นมูละเข้ามาเจือปนด้วย และแน่ละดาวทั้งสามนี้ ก็จะได้รับความเป็นกากินีจากดาวพุธเข้าไปผสมสารด้วยเช่นกัน และยิ่งดาวทั้งหมดนั้นสถิตอยู่ในเรือนมนตรีด้วย ถ้าเรามองกันตามแบบ ที่ผมเปรียบได้ว่าเหมือนกับอยู่ในวัดด้วยแล้ว กรณีของดาวพุธก็ยิ่งจะสงบลงมากขึ้นอีก เพราะคนชั่วหนึ่งคนอยู่กลางคนดีสามคนนั้น ถึงจะร้ายก็ยังสู้สามคนไม่ได้อยู่แล้ว แถมในวัด ด้วยอย่างนี้ดาวพุธย่อมไม่กล้าจะอาละวาดออกมาหรอก อย่างเก่งก็อาละวาดอยู่ในใจเท่านั้นแหละ พอมองเห็นได้แล้วใช่ไหมครับ ผมก็พยายามยกตัวอย่างเปรียบให้คุณมองเห็นถึงวิธีการอ่านและการให้น้ำหนักของดาวที่มีคุณภาพต่างกัน ซึ่งเราก็จะเอาคุณภาพของดาว ที่ได้นั่นแหละครับมาใช้ในการพยากรณ์ ซึ่งไม่ว่าเราต้องการอ่านในเรื่องอะไรก็จะนำดาวที่ทำหน้าที่ในเรื่องนั้นมาอ่าน อย่างที่ผมนำเอาดาวกัมมะ ของดวงชะตานี้มาอ่านให้ดูเป็นตัวอย่างนี่แหละครับ ในเรื่องอื่นเราก็จะเอาดาวเจ้าเรือนที่เราต้องการอ่านแหละมาอ่านแบบเดียวกันนี้ ก็จะได้คำตอบที่เราต้องการ ส่วนจะมีรายละเอียดมากแค่ไหนก็สุดแล้วความสามารถในการจดจำของคุณนั่นแหละครับ ว่าจะจดจำความหมายทักษะและ ของดาวของภพต่างๆได้มากแค่ไหน อย่างในเรื่องของการงานของดวงชะตานี้ก็จะได้คำตอบว่า ปีนี้เจ้าชะตาจะเหนื่อยยากในการทำงาน แต่ก็จะรับความร่วมมือช่วยเหลือจากผู้ร่วมงานหรือหุ้นส่วนปัตนิแต่เจ้าชะตานั้นไม่ควรใช้พระเดชหรืออำนาจในการทำงานปีนี้ เพราะจะทำให้เกิดความเดือดร้อน แก่ตัว ดาวงานเป็นเดชอยู่ในเรือนกากินีซึ่งรวมไปถึงภาวะการเงินที่จะเดือดร้อนไปได้ง่ายด้วย เพราะการเงินเป็นเรือนกากินีเช่นกัน จะอ่านเรื่องดาวอื่นก็ใช้หลักการเดียวกันนั่นแหละ จะทำการอ่านหลัก ในการอ่านก็คือ จับดาวในทักษาจรว่าทำหน้าที่อะไร แล้วมาดูในดวงชะตาว่าดาวนั้นทำหน้าที่อะไรในดวงชะตา จับความหมายมาประยุกต์กันและก็ดูว่า ดาวที่ประสงค์จะอ่านนั้นสถิตในราศีอะไร และเรือนนั้นหรือราศีนั้นเป็นเรือนอะไรในทักษา แล้วก็นำความหมายนั้นมารวมด้วย จากนั้นก็อ่านจังหวะสองเพื่อหาความหมายที่ละเอียดขึ้น และเอาความหมายนั้นมารวม ข้อควรจำในการอ่านดวงชะตา เมื่อเรียนรู้กันมาถึงขณะนี้แล้วผมเชื่อว่าคุณคงจะเริ่มอ่านดวงกันเป็นบ้างแล้วแน่ๆแต่แน่ละครับว่า มือใหม่หัดขับก็ย่อมจะต้องลืมโน่นลืมเรือนนี้บ้างเป็นธรรมดาผมจึงขอเตือนความจำคุณเอาไว้ตรงนี้อีกหนว่า ถ้าคุณยังจดจำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ผ่านมาแล้วและนำมาใช้ในการอ่านดวงด้วย คุณจะอ่านดวงได้คล่องขึ้นดีขึ้น และมีความแม่นยำสูงด้วยครับ คุณยังจำได้ไหมว่าคุณได้เรียนรู้ผ่านเรื่องอะไรมาบ้าง ลองนึกดูสิครับ ผมจะบอกเรื่องสำคัญสำคัญได้ให้ดังนี้ หนึ่งเรื่องของราศี เรื่องของราศีนี้มีอยู่หลายอย่างเช่นชื่อของราศีความหมายของเลขราศีสัญลักษณ์ราศีธาตุในราศี ประเภทราศี ราศีสามแบบ คุณจำได้กี่อย่างครับ เรื่องของดาวเรื่องของดาวก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันแถมจะละเอียดอ่อนมากกว่าราศีเสียอีกเช่นชื่อของดาวประเภทของดาวธาตุของดาวฐานะเกษตรของดาว มาตรฐานดาว ความหมายของดาว ความสัมพันธ์ต่อกันของดาว สามคือเรื่องของธาตุจำ จำนวนของธาตุความหมายของธาตุ ความสัมพันธ์ต่อกันของธาตุการให้คุณให้โทษของธาตุ ระดับการให้คุณโทษของธาตุ สี่เป็นเรื่องของวิธีหาตนุเกษตร ความหมายของตนุเกษตรที่อยู่ในดาวต่างๆ การใช้ตนุเกษตรแทนลัคนา การใช้ตนุเกษตรหาตีไว ประการที่ห้าเรื่องของตีไวคือวิธีการสร้างตีไว การใช้ตีไว ความหมายของภพในตีไว ความหมายของไวคือการเทียบไว นี่เป็นตัวอย่างเพียงตัวหลักๆเท่านั้น ยังมีข้อปลีกย่อยที่สำคัญอีกเยอะแยะที่เราอาจจะหลงหลงลืมไป ไม่ได้เอามาใช้ เช่นเรื่องของพิณบาตเรื่องของเกณฑ์ต่างๆ ผมยกสิ่งเหล่านี้มาก็เพื่อเตือนความจำของคุณนะครับ เมื่อคุณได้ลืมเลือนเรื่องไหนไปบ้าง ก็ได้ย้อนกลับไปอ่านดูใหม่ อ่านให้เข้าใจ แล้วคุณก็จะอ่านดวงชะตาได้คล่องแคล่วขึ้น หรือมีความมั่นใจในการอ่านดวงได้ดีขึ้นครับก็ขอจบเพียง
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.